นะคะ เพราะว่าเราอาจจะไม่ได้ขายเฉพาะผลิตภัณฑ์เราอาจจะต้องขายพวกวิถีชีวิตชุมชน หรือว่าอาจจะมีการทำเวิร์กช็อปอะไรเพื่อให้ดึงให้กลุ่มนักท่องเที่ยวเนี่ยอยู่ในชุมชนเราได้นานที่สุดในหนึ่งวันเนี่ยเราลองทำวิจัยเล่นๆว่าเขาทำอะไรบ้างตื่นเช้ามาทำอะไร เราจะดึงเขาให้อยู่ในชุมชนเราได้นานได้ยังไง เช่น ถ้าสมมุติว่าเราเกิดอยากทำเวิร์กช็อปขึ้นมาเนี่ย อาจจะ2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงพอทำเสร็จเอ้ยเที่ยงต้องกินข้าวกินข้าวคือยังไงก็ต้องกินในชุมชนเรา นั่นคือมันก็จะทำให้เกิดรายได้ขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ อย่างที่พระอาจารย์บอกว่าจะทำเป็นคาเฟ่บุญ ก็จะมีการขายกาแฟอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะถ้าเกิดว่าเราทำเวิร์กช็อป นั่งกินกาแฟไปแล้วก็มีชุมชนเข้ามาสอนการทำเวิร์กช็อปอะไรง่ายๆพวงกุญแจอะไรที่ทำเสร็จใน1 ชั่วโมง2 ชั่วโมงอะไรอย่างนี้ค่ะ ก็อาจจะทำให้เราสามารถทำให้เกิดรายได้เพิ่มกับชุมชนได้ค่ะ แล้วก็การที่เราทำกลุ่มอะค่ะ ในชุมชนเราอาจจะมีหลายกลุ่มมากเลยแต่ว่าทำผลิตภัณฑ์เดียวกัน เราไม่จำเป็นต้องมาเป็นคู่แข่งหรือว่าคู่อริกันนะคะ เราควรที่จะมาแบบพัฒนาร่วมกัน แล้วก็แชร์ประสบการณ์อะไรเพื่อให้ผลิตภัณฑ์เราอะค่ะ มันดียิ่งขึ้นนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณน้องไฮครับ ต้องไม่เป็นคู่แข่งและศัตรูแต่ว่าต้องร่วมกันสร้างความยิ่งใหญ่นะครับคำนี้วัฒนธรรมครับ
ครับสั้นๆง่ายๆไม่นานครับก็ในส่วนของกระทรวงวัฒนธรรมนะครับก็พร้อมร่วมที่ร่วมบูรณาการกับทุกภาคส่วนนะครับถ้าภาคส่วนใดยินดีให้ทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดบึงกาฬนะครับที่จะส่งเสริมสนับสนุนในเรื่องของไม่ว่าการท่องเที่ยวผลิตภัณฑ์ต่างๆหรือการออกแบบต่างๆเนี่ยซึ่งในส่วนสำนักงานเนี่ยมันมีเรื่องของโครงการกิจกรรมคนนี้ค่อนข้างเยอะนะครับแต่บางทีบางครั้งการทำงานเนี่ยต้องเหมือนที่น้องยุพินพูดว่าถ้าเราหวงปั๊บเมื่อไหร่ครับเนี่ยการที่จะแชร์เรื่องของสินค้าต่างๆไปสู่พื้นที่เนี่ย ทางเครือข่ายต่างๆไม่รับทราบนะครับแต่ทางสำนักงานดีๆที่จะรับฝากสินค้าต่างๆเนี่ยถ้าเกิดท่านจะฝากสินค้าของเราเนี่ยครับไปสู่กระทรวงนะครับสินค้าท่านต้องติดแบรนด์นะครับก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะว่าถ้าท่านไม่หวงของต่างๆเนี่ยทางสำนักงานดีๆที่เป็นที่ศูนย์กลางในการประชาสัมพันธ์เผยแพร่นะครับเพราะสำนักงานถือว่าเป็นส่วนในการส่วนกลางที่พร้อมให้ความร่วมมือทุกภาคส่วนนะครับขอบคุณมากครับ
ครับผมก็เดี๋ยวผมก่อนเดี๋ยวก็ให้พระมาเอกนะฮะในส่วนของผมนะครับที่มีส่วนในเรื่องของมาเติมเต็มในพื้นที่ก็รู้สึกดีใจนะเพราะว่าผมเองเนี่ยเรียกว่าไงคือไปทำแบรนด์ให้กับต่างประเทศให้กับสินค้าใหญ่ๆมากมายนะครับแล้วก็ได้หวนกลับมาพัฒนาบ้านเกิดเมื่อ6 ปีที่แล้วแล้วก็บ้านแล้วก็พิพิธภัณฑ์ผมเนี่ยก็มีความโดดเด่นนะครับในเวทีระดับโลกแล้วก็มีเครือข่ายอย่างสำนักสงฆ์นะครับที่โอเคกับผมแล้วก็ทาง โรงพยาบาลโซ่นะครับแต่ผมยังเห็นอยู่นิดหนึ่งคือว่า ชาวบ้านยังมีส่วนร่วมเนี่ยน้อยมากนะครับน้อยมากซึ่งอันนี้มันเป็นสิ่งที่ทำให้การขยายออกไปเนี่ยค่อนข้างช้านะครับ ผมเคยไปถามชาวบ้านเนี่ย ชาวบ้านก็บอกว่า คือยังมองในมุมมองของเก่าอยู่นะฮะก็คือผมบอกว่า ลองทำบ้านแบบผมสิว่าทำบ้านกึ่งพิพิธภัณฑ์แปลว่าอะไรแปลว่าเราก็อยู่และเราก็เปิดบ้านให้เราเนี่ยให้คนเข้ามาเยี่ยมชมตำนานชีวิตตระกูลเราไม่ดีกว่าหรือทำไมเราต้องปิดบ้านไว้แล้วก็ดูเฉพาะคนในบ้านของเรานะครับซึ่งผมก็เลยบอกว่า อย่างน้าที่บอกว่าจะทำต้นค้าใช่ไหมครับยกมือขึ้นหน่อยปรบมือให้หน่อยครับ อันนี้ก็เป็นบุคคลที่จะทำพิพิธภัณฑ์คล้านะครับ การที่จะลุกขึ้นมาอะไรทำบางอย่างเนี่ยเราต้องใจต้องใหญ่และต้องเป็นผู้ให้นะครับคือเปิดบ้านเลยนะครับการเปิดบ้านเนี่ยถ้าเปิดบ้านออกไปเนี่ยแปลว่าแสงสว่างจะยิงเข้าไปที่บ้านนะครับถ้าบ้านไหนที่ทำรั้วบ้านสูงๆนะครับแปลว่าบ้านนั้นรวยและเป็นเศรษฐีแล้วไม่ต้องการเงินจากคนอื่นนะฮะนี่คือแนวทางของการท่องเที่ยวทำทุบรั้วบ้านออกนะครับรั้วบ้านเนี่ยขโมยเนี่ย มีรั้วสูงขโมยก็เข้าไปได้นะครับอันนี้คือขโมยที่เขามีเทคโนโลยีอยู่แล้วเขาถ้าเขาจะขโมยเนี่ยรั้วเท่าไหร่เขาก็ขโมยได้ทุบรั้วเหล็กทิ้งนะครับแล้วก็ทำรั้วก่อกำ นะซีเมนต์เล็กๆและปลูกดอกเฟื่องฟ้าสีม่วงหวานๆความหวานสีม่วงหรือสีจังหวัดบึงกาฬเนี่ยจะทำให้คนเห็นความหวานละมุนของบ้านตัวเองเมื่อบ้านสวยหวานแล้วเราก็จัดพื้นที่ของบ้านเนี่ยเราอาจจะเป็นแบบบ้านเราไม่ได้เป็นเศรษฐีบ้านเราเป็นบ้านที่ยากจนเราก็สามารถที่จะกั้นพื้นที่ยกตัวอย่างถ้าเป็นบ้านชั้นเดียวนะครับก็บ้านนะครับก็มีพื้นที่ กั้นไว้นะครับถ้าสมมติแบ่งเป็น3ส่วน2ส่วนหลังนะครับ รกชิบหายเลยนะครับอยากรกแบบไหนให้รกเต็มที่นะครับ แต่ว่าด้านหน้านะครับให้เอาไม้อัดนะครับไม้อัดซื้อไม้อัดถูกๆนะครับมากั้นเป็นฉากตัวด้านข้างสองข้างแล้วก็กั้นด้านหน้าแล้วก็มีประตู เข้าไปแล้วก็กั้นด้วยผ้าแล้วก็ทาสีม่วงหรือทาสีเขียวเพราะสีเนี่ยเป็นสีอัตลักษณ์แล้วก็เอาข้าวของที่เป็น สมบัติของตระกูลนะครับ มาซ่อมแล้วก็มาแขวนประดับไว้แล้วก็เอาของของเราเนี่ยมาแขวนไว้แล้วก็เอารูปของตระกูลของเรามาแขวนไว้อันนี้คือสิ่งที่เป็นตำนานของบ้านเราตั้งหากอันนี้คือ เมื่อทำบ้านสวยเสร็จแล้วก็กระโดดออกมาด้านข้างบ้านด้านข้างบ้านนะครับผมเห็นบ้านเนี่ยพูดตรงๆคือนรกมากรับไม่ได้ตากกางเกงในตากเสื้อชั้นในตากอะไรก็ไม่รู้หน้าบ้าน ผมเนี่ยก็คือกลัวมากครับ ฉะนั้นนะครับทุกท่านต้องไปจัดการนะครับ ถ้าสมมติว่า มีบริเวณด้านข้างบ้านนะครับ ท่านก็อาจจะไปซื้อสังกะสีเก่าๆนะครับ ที่เขาขายนะไปขอซื้อแล้วก็เอามาเป็นที่กั้นนะครับ กั้นไว้ด้านหลังบ้าน กั้นไว้เวลาคนเดินมาที่ถนนใหญ่มองเข้าไปกั้นด้วยสังกะสีสังกะสีก็ทาสีเขียวอะไรก็ได้ แล้วก็ปลูกดอกไม้สีม่วงไว้ แล้วก็ทำให้พื้นหน้าบ้านเนี่ยให้มันเตี้ยๆมองไปหวานๆเสร็จแล้วด้านหลังฉากสังกะสีให้รกชิบหายเลยก็เต็มที่เลย อันนี้คือสิ่งที่จะทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเห็นว่าพื้นที่ส่วนตัว รกมากนรกมากเต็มที่เลยนะครับ แต่ถ้าอยากได้เงินสดของนักท่องเที่ยวต้องสวย นักท่องเที่ยวจะไม่ไปบ้านที่นรกและไม่สวย นักท่องเที่ยวอยากจะเอาเงินไปให้กับสิ่งที่งาม ฉะนั้นถ้าตราบใดที่บ้านของเรางาม เงินจะโยนเข้าไปในบ้านของคุณจนคุณเนี่ยเจอกองเงินกองทองได้ อยากจะฝากทุกท่านที่อยู่ในตรงนี้นะครับ ให้ไปปรับหน้าบ้านนะครับ ให้หน้าบ้านเนี่ยรั้วเตี้ยๆปลูกหน่อไม้หวานนะครับ แล้วก็ กั้นพื้นที่ส่วนตัวกับส่วนรับแขก ส่วนรับแขกคือส่วนที่จะตบทรัพย์นักท่องเที่ยว ฉะนั้นถ้าอยากตบทรัพย์ได้ก็ต้องสวยนะครับ อันนี้คือวิธีการทำมาหากินนะครับ แล้วก็เมื่อบ้านสวยนะครับ สินค้าดีทุกท่านถ้ามั่นใจแล้วนะครับ เรามีนายอำเภอที่ชิคๆแนวๆรุ่นใหม่เชิญนายอำเภอไปเซลฟี่ไปเช็คอิน ที่บ้านท่านนายอำเภอยินดีไหมครับ นายอำเภอยินดีเป็นนายแบบปรบมือให้นายอำเภอหน่อยครับ อำเภอของเราโชคดีนะครับ ที่มีคนวัยรุ่นน้อยๆชิคๆแนวๆได้ เราจะเอานายอำเภออายุ 50 ปีมาทำเซลฟี่นี่ก็กระดากกระด่วนใจอยู่ ฉะนั้นคนเด็กๆเนี่ยอันนี้คือโอกาสทองนะครับ นี่คือโอกาสทองนะครับ <laughs> ท่านนายกก็โอเคได้ ผมว่าสิ่งนี้ตั้งหากนะครับว่าเราจะต้องเชนนะครับ ต้องเชนพื้นที่ เพราะว่า ทุกวันนี้นะครับ ผมเห็นการค้าขายเนี่ยคือเราอ่ะเป็นผู้ที่ถูกเลือกนะครับ อันนี้ผิดนะครับ ถ้าเรายังถูกเลือกเราจะเป็นเบอร์สุดท้ายของชีวิต เราจะต้องทำให้เราเนี่ย เป็นเบอร์ต้นๆ คือเราต้องไม่ออก จากพื้นที่เอาของไปขายศาลากลางเอาของไปขาย งานโอท็อปเป็นเหมือนตลาดเล่ไม่เอาฮะงานอย่างนั้นเราไร้ค่านะครับ